เย็นเจี๊ยบ <laughs> อันนี้กระเช้าหรือรถไฟเหาะเอาดีๆ เฮ้ยเฮียเร็ว เดี๋ยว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 โอ๊ยกลัว เออโอ้ โอ้ อ๋อเย็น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  โอ้ยสูงไป โอ้ เอาจริงๆ ถ้ามา Gala Yuzawa ผมว่าต้องเล่นสกีนะ ถ้าไม่เล่นสกีคือไม่มีอะไรทำเลยไอ้เฮียเมืองหิมะโคตรสวยเลย สวัสดีเช้าวัน อังคาร เดี๋ยววันนี้เราจะไป Gala Yuzawa กัน แล้วก็กล้องที่เราไปเนี่ยจะเป็นแค่ ดี เจ ไอ Action ห้า ตัวนี้เนาะ เพราะว่ากาล่ามันจะมีหิมะ ซึ่งเราไม่ได้เอากล้องใหญ่ไป เดี๋ยว หิมะมันจะโดนกล้องนะครับ แล้วก็อาจจะเสียหายได้ เดี๋ยวเราเติมพลังกันที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เช้านี้ก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟชินคันเซ็นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรากำลังรอรถไฟชินคันเซ็นขบวนหมายเลข สี่เจ็ดหนึ่ง ทานิกาวะ ก็เดี๋ยววันนี้เราซื้อข้าวกล่องมาด้วยเนาะ ก็จะเป็น ข้าวกล่องสำหรับที่เอาไว้กินบนรถไฟนะ แต่จริงๆก็ไม่ใช่ข้าวหรอก เป็นแซนด์วิชแบบง่ายๆ ไม่ได้ทาครีมเมื่อเช้า หน้าแห้งมาก แต่เพิ่งซื้อครีมกันแดดมา เดี๋ยวขึ้นไปทาบนรถไฟดีกว่า
เอาเอาไปไหน ทำไมนั่งไม่อยู่ เราต้องเอาแอร์ข้างหลัง
立てかけないようにお願いします。立てかけますと倒れます。
ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟชินคันเซ็นแล้วนะครับ ก็เราซื้อเป็นข้าวกล่องรถไฟมาทานเนาะ ใช่ เป็นเบนโตะ ครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเมนูข้าวผัดเหมือนคล้ายๆข้าวผัดอเมริกันเนาะ แล้วก็จะมีเป็น ไก่ทอดนะครับ ส่วนของผมจะเป็นแซนด์วิชแบบง่ายๆโง่ๆ พร้อมกับเครื่องดื่มสุขภาพ ที่เราขาดไม่ได้ถ้าเรามาญี่ปุ่น นั่นคือ ลาซี่ โยเกิร์ตอินเดีย ญี่ปุ่นตรงไหนเนี่ย โอเคครับทุกคนก็ เรานั่งมาสักพักแล้วเนาะ ตอนนี้ น่าจะประมาณครึ่งทางแล้วครับ จริงๆรถไฟก็วิ่งเร็วแล้วก็ค่อนข้างนิ่มนะ ให้เทียบกับรถไฟบ้านเราก็จริงๆถามว่ามันนิ่งแบบนิ่งเลยไหมก็ไม่ได้นิ่งมากขนาดนั้น ถ้าสมมติเรา ลองเอาอะไรกลมๆวางบนตรงนี้ดูเนาะ จริงๆมันก็ไม่ได้นิ่งนะ นี่ มันก็มีสั่นๆบ้าง เออแต่มันก็นิ่งอยู่นะ เออเอาจริงมันก็นิ่งอยู่ เหมือนตอนนี้รถไฟก็ลอดอุโมงค์มาสักพักแล้วนะครับ ก็มืด สองข้างทางก็มืดมาตลอด ไม่มีอะไรเลยไม่เห็นอะไรเลย อืม ทุกคนเมื่อกี้ เราลอดอุโมงค์มาสักประมาณหนึ่งใช่ไหมแล้วอยู่ดีก็มาโผล่ตรง ภูเขาหิมะเลย โคตรสวย สวยมาก ถึงละเดี๋ยวเราลงรถไฟดีกว่าไป ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ เย็นเจี๊ยบ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเย็นมาถึงกี่โมงเนี่ย เก้าโมงสามนาทีตั๋วมันเขียนว่ากี่โมง
ค่ะ
เก้าโมงไอ้เหี้ย ตั๋วบอกเก้าโมงห้านาทีเรามาถึงเก้าโมงสามนาทีนะครับเป๊ะมากตอนนี้เราถึง Gala Yuzawa แล้วสิ่งแรกที่เราต้องไปทำเลยก็คือ
ไอ้ที่
ไปขี้ครับผม <laughs> ไปห้องน้ำกันก่อนไปเช็คอินกัน เฮ้ยเราเดินขึ้นบันไดอบอุ่นร่างกายกัน เราต้องขึ้นบันไดนะครับเพื่ออบอุ่นร่างกายให้อุ่น ตอนนี้มันหนาวมาก หนาวมากเริ่มเย็นมือแล้ว นี่คือเรายังไม่อยู่ข้างนอกนะ
มึงตื่นเต้นกว่าคนอื่นเขาเลยไอ้บอล
มี passion เราจะกระโดดลงไปหิมะแบบนี้ ไอ้เฮียแล้วหิมะดำแบบเมื่อวานไม่เอานะ คุณหนาวหรือเปล่าครับ
มาก สภาพดิฉันจะ หนาวที่สุด
โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้มากี่ท่านคะ
สี่คนครับ
สี่ท่านวันนี้พี่เล่นอะไรบ้างคะ
เป็นตัวตั๋วกอนโดล่าหนึ่งแล้วก็ทางใช่ขึ้นไปเอาเลิฟหนึ่งแค่นี้ครับ
โอเค เป็นกอนโดล่าแล้วก็ Bell of Love วันนี้พี่มีบัตร เจ อาร์ วาย Pass ไหมจ๊ะ
มีแล้วครับ
สี่ท่านใช่ไหมคะเจ
ใช่ครับ
อาร์ วาย Pass ถ้าสมมติว่ามีจาก สี่พัน นะคะลดเหลือ สามพันแปดร้อย
อ๋อดีเลยครับ
ถ้าสมมติว่าพี่ต้องการที่จะเล่นพวก snowmobile มอเตอร์ไซค์หรือว่ากระดานเลื่อนใช่ไหมคะสามารถไปซื้อบนซื้อบนเขาได้อีกรอบหนึ่ง
ครับ อ๋อโอเค
ใช่ตรงนี้จะขายแค่ ticket นะคะหนูขอดูบัตรทั้งสี่ท่านเลยค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
ชำระรวมกันหรือว่าแยกจ๊ะ
เอ่อแยก
เออแยก
แยกดีกว่าครับ
ได้ค่ะได้ กี่ท่านก่อนคะชำระ
เป็นสองท่านก่อนก็ได้ครับ
สองพันก่อนได้จ้ะ คนละสามพันแปดสองท่านอยู่ที่เจ็ดพันหกร้อยเยนค่ะ
ได้ครับ
อันนี้พี่เก็บไว้ได้เลยนะจ๊ะ
ได้ครับ
พี่วาง
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเขาจ่ายแป๊บนึง พูดไทยชัดมากเลยครับ
คนไทย
<laughs> หยอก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 
อยู่คนไทย
ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ตั๋ววันนี้ของเราเนาะก็จะไปสองที่ด้วยกันก็คือ เป็น ตั๋วขึ้นกอนโดล่าแบบบุฟเฟ่นะครับ อันนี้สองคน เจ็ดพันหกร้อย เยนเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตั๋วขึ้น Bell of Love นะครับแบบครั้งเดียว จะเห็นว่าด้านในนะครับก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆเนาะ ทั้งของกินของที่ระลึกนะครับ แล้วก็ จะมีที่เช่าสกี เจอหิมะแล้วไม่ตื่นเต้นครับ สรุปว่าขึ้นผิดทาง สิ่งจำเป็นที่สุด ในการมา galayuzawa ก็คือแว่นกันแดดนะครับ เพราะว่าถ้าเรามองไปข้างนอกคือมันแสบตามาก ต่อได้ทีละสี่คนพอดีเลย เข้าไปก่อนโอ้โห
อ๋อมันไม่มันไม่หยุดนี่หว่า
อาริกาโต
พร้อมยัง
มาแล้วจ้า
โอเค
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่ในลิฟต์ของ
สามสิบเฟรมเลยนะ
galayuzawa เรียบร้อยครับ เราไม่ค่อยตื่นเต้นนะเราเฉยๆของอะไรพวกนี้เออ เรา
แต่หนาวมากอ่ะ
ธรรมดามาก
อุ้ยมันเป็นรอยรอยกระจกเหี้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้กระเช้าหรือรถไฟเหาะเอาดีๆ
เริ่มเลย
โอ้ย
เฮ้ยเฮียเร็วเดี๋ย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 ว
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
มัน มันเร็วจริง โอ้ยกลัว
โอ้โห
ไอ้เฮียกูเสียว
Let's go โอ้ยน่ากลัว
อ้า เฮ้ยกลัวจริงนะเนี่ยขนลุกเลย โอ้ยข่าวมากครับพี่น้องใส่แว่นตาให้กล้องก่อน นี่คือวิวด้านหลังเรา
พอสก่อน
หันหลังบ้าง
โอ้กูไม่กล้ายืนเยอะ
โอ้โอ้
เฮ้ย
อุ้ยกลัวจริง
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ไม่ใช่เล่นๆนะอันนี้กลัวจริง
เหี้ย
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
กูพูดไปกลัวท่านขับคนเดิน
ใครใครใครกลัวความสูงไม่ขอแนะนำให้มา
และนี่คือด้านหน้า
ตอนลงอ่ะน่าจะสวยอยู่
กูน่ากลัวจริงนะ
เหี้ย
มือกูเปียกเลยตอนเนี้ย
หมายถึงร้อน
อ่ากลัวครับผมเหงื่อออกมือ เออมันน่ากลัวจริงนะมันกลัวเพราะว่าเราเราคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไง
อืม
อ่าและนี่คือสิ่งที่กูคิด
ขาสั่นขาสั่น
คิดตลอดเวลาด้วย
เกิดอะไรขึ้นครับ
พูดได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ดูดิอ้วนมือเหงื่อออกเลย
ไม่เป็นไรนะคะ
เฮ้ยทำไมมันต้องสั่นๆแบบนี้อ่ะ
เนี่ยเสียงเธอเข้าไปในคลิปฉันแล้วเนี่ย
ไม่ไม่เคยมีใคร ไม่เคยมีใครบอกถึงจุดนี้ว่ามัน
เออ
ว่ามันน่ากลัว
พี่ก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้เว้ย
เออ
ก็เท่อะ
เล่นไร
เกียร์
อี
โอ้ไม่อยากหันเลย กูไม่อยากขยับตัว
สงสาร
โอ้น่ากลัวจริงนะ หูดับไปแล้วอะกลืนน้ำลายไม่หายด้วยตอนนี้
อืมเดี๋ยว
นะ
อ้า
ไป
มันมีรูแบบนี้ด้วยนะเนี่ยโอ้
ทำไมมันสั่นอย่างนี้วะ เฮ้ยแล้วไอ้ลิฟต์อะมันไม่ใช่แบบนี้ใช่ปะ
มันแบบว่าห้อยขาเลย
ไม่ความสูงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะใกล้พื้นกว่านี้
อาจจะใกล้พื้นกว่านี้
ก็เผื่อร่วงลงมาจะได้ไม่เป็นไร
ถ้าเป็นอย่างนี้กู กูไม่นั่งนะ
ไหวไหมเนี่ย
ไหวไหวแต่ว่ากลัวอุ้ยฝั่งมันสวยอะ
ใช่สวยงามหูเริ่มแสบตาละเดี๋ยวต้องใส่แว่นละ โอ้โหมันยังไม่ถึงอีกเหรอ
นู่นเลย
โอ้แต่ดูคนเขาเล่นเขาก็แบบสนุกเนาะ
อืม
ระยะทางก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ใช่อ่ะ
ยาวไกลมาก แล้วดูข้างล่างคือเป็นเมือง มองลงไปคือก็จะเป็นเมืองเลยนะเมืองหิมะไอ้เหี้ยเมืองหิมะโคตรสวยเลย
เออสวยจริง
ไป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  go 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 อาริกาโต คือแบบจิ๊บจิ๊บอะครับความสูงนี่คือทำอะไรผมไม่ได้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าโอ๊ยกลัว กลัวจริงนะเนี่ยขนลุกเลย อ่ามันไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะครับมือเหงื่อออกเลยอันนี้เป็นเส้นทางนะครับที่เราจะไปลุย นี่คือหิมะแรก
โอ้
โหแข็งเป๊กเลยลื่นโดยเวน ไม่เชื่อลื่นจริงว่ะ อุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์องศา
ศูนย์องศานะตอน นี้
feel like เท่าไหร่
ศูนย์ feel like สี่
ลบสี่
Feel like สี่
แปลกๆเนาะ
เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในกัน You are here นู่น Bell of Love The Bell of Love ขึ้น
ก็คือเราต้องเดินเหรอ
ไม่ไม่น่าใช่นะ โอเคเดี๋ยวเราไป Bell of Love กันนะครับ
One zero.
ให้
Go for it on the orange only.
โอเค ให้
Okay, let's enjoy. Thank you. Go for it.
เราก็เดินไปตรงเส้นปะ
ใช่มาแล้ว
แดงอะไร
ให้ โอเค โอ้เย็น เขามีโอ้ยกลัว
Let's go.
กลัว โอ้ย คือเข้าใจนะว่าแบบถ้าร่วงลงไปอะหิมะมันก็นุ่มฟูประมาณนึง แต่ว่ามันก็น่ากลัวนะครับเอาจริงๆ คือคนที่กลัวความสูงอะผมว่าก็นะ ทำใจไว้นิดนึงแล้วกัน ถ้าคนที่กลัวความสูงก็คงไม่มีอะไรมาก สบายๆนะครับ ใช่ไม่ได้มีอะไรน่ากลัว อากาศเย็นดี เย้มิ
หนาวมาก
หนาวคือถุง
หนาวจริงจังจริงจัง
มีถุงมือนะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ คือแม่งเย็นมาก
เกี่ยวแล้วไง
คือมันน่ากลัวแค่ช่วงแรกอะนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็น โล่งๆเลย
วิดีโอนี้ก็เป็น ผักชีละมั้ง
<laughs> เออหนาวจริงไม่ไหวละ ผมว่าผมต้องเอาถุงมือมาใส่แต่ว่ายังไม่อยากหยิบตอนนี้นะฮะเดี๋ยว มันจะหล่นได้ มือเริ่มชาละ อยากรู้ความรู้สึกของเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างหลังเหมือนกันนะครับว่า ตอนนี้เขาจะรู้สึกยังไง
มีแบบแอบสั่นๆด้วยนะ สวยมากทุกคน
โอ้ยสูงไป โอ้ย ไอ้เหี้ยสูงไป โอ้เดี๋ยวขอจับเราก่อนไม่ไหวละกลัว
มันจะเย็นมือนะ
ไม่เป็นไรยอมเย็น คุณผู้ชมก็คือลองลองดูอันนี้คือขาผมนะ แล้ว แล้วอยู่ข้างล่าง <laughs> คือมันเออมันสวยแหละแต่ว่าแบบ เราแค่กลัวไง เนี่ยแล้วมือผมเหงื่อออกแล้วก็เย็นด้วยนะทีนี้
มือเย็นแต่อย่างนี้
มือ มือเย็นแล้วก็เหงื่อออกอันนี้ <laughs> ถ้าหิมะหล่นโดนกางเกงนะให้เรารีบปัดนะครับไม่งั้นมันจะเปียกตอนนี้กางเกงผมเปียกแล้ว แต่ดีมันเปียกนิดเดียว โอ้โห จะถึงแล้วครับอีกนิดเดียวอดทนหน่อยคือแม่งหนาวมาก ขอถอดแหวนได้ไหมแหวนมันเย็นมากเลย อ๋อเย็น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  ถึงแล้วครับทุกคนเอามือออกจากตรงนี้นะระวัง เออโอ้ โอ้ sorry
เอ้าค้างชิบหายแล้ว ครับตอนนี้ติดอยู่บนกระเช้า
โอ้ โอ้ เย่โอเคโอเค คอนเทนต์อีกแล้ว
โอเค ไปทำได้ thank you
thank you
thank you เป็นไรไหม
ไม่เป็นไม่เป็น มันลื่นมันลื่น ปัดกัน
ไม่ใช่กันนะ
ล้มอีกแล้ว
ไปคอนเทนต์
ระวังล้มนะเพราะกูล้มไปแล้ว
ล้มเหรอ
เออเหี้ย
ลื่นไง
มันลื่น แล้วคือจังหวะที่กูลุกคือมันแบบขามันอย่างนี้แล้วไง
เออ
แต่ไม่เป็นไร
ได้คอนเทนต์ป่ะ
ได้ดิ โอ้ย เกิดสงคราม
มามา แกแล้ว
เอออย่างเงี้ยเดินง่าย โอเคตอนนี้เราอยู่บน ยอดเขาจริงๆก็ไม่ได้ยอดหรอกเราอยู่ตรง Bell of Love ของ Gala Yuzawa แล้วนะครับ ด้านบนก็ ตอนแรกหนาวนะแต่ว่าพอเราเดินไปสักแป๊บหนึ่งเงี้ยมันก็เริ่มร้อนละรู้สึกว่าเหงื่อเริ่มออก นะครับ แต่ว่าหิมะที่นี่ก็นุ่มฟูดีนะ วิวก็สวยด้วยแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกได้เลยคือเราเริ่มแสบหน้าละ ตัวเป็นปะ
ไม่
อ้าว
ทาครีมกันแดด
ใช่แต่เพิ่งทาเมื่อกี้ไง แสบหน้ามาก
เพราะว่าแดดมันแรงมาก
แดดแรงมากแล้วบวกกับสีขาวมันสะท้อนแสง ยู วี เนาะก็ หนักกว่าเดิมแต่ว่าเริ่มเริ่มรู้สึกเลยนะว่าถ้าเกิดมา galayuzawa ต้องเล่นสกีเพราะ
ร้อนจริงว่ะ
เพราะถ้าไม่เล่นสกีไม่มีอะไรทำผมว่าครั้งหน้าเดี๋ยวเราต้องมาเล่นสกีละอาจจะเป็นโอซาก้าก็ได้นะ
จับมอไซค์
ทำนางฟ้าด้วย
อุ้ยกางเกงเปียก <laughs> ไม่เอา มันเปียกตัว ปัดให้หน่อย
ทำไมเป็นงั้นนะ <laughs> ทำไมปัดลง
เอาตรงไหน
ต้องหันนี้ดิ
มามา
ข้างนอกขวด
อ่ะ หนึ่งสองสามเตเดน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 ทำไมเดินเร็วจังวะ
เร็วเหรอ
เร็วไปเขาก้าวกันสั้นแค่นี้ ก้าวสั้นๆนะหนึ่งสองสามเตเดนเตเอาใหม่มาใหม่ใหม่ใหม่เอาใหม่ใหม่หนึ่งสองสามเตเดนเตเดนก้าวเร็วจังวะ
เร็วใช่ปะ
เร็วไปเอาใหม่หนึ่งสองสามเตเดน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 
Thank you
โอ้คนไทยเหมือนกันเหรอครับเนี่ย
ไทยเลยครับ
มีเด็กอ้วนนั่งอยู่ตรงนี้
ร้อน เหนื่อย
เนี่ยมึงไปสบประมาทเขาชาวเน็ตเขาบอกอยู่ว่าร้อน
มันร้อนแดด
เออมันร้อนแดด เออจริงร้อนจริง เริ่มอุ่นแล้ว
อ่าหมายถึง ร่างกาย
แดด
เราไปทำอย่างนั้นกันแล้วก็
ผีเสื้อ
หรือว่าข้างล่างทำได้
ต้องเป็นหิมะที่แบบ
ต้องไปหาที่มันแบบฟูๆ
เนี่ยจริงๆถ้าเขาไม่กั้นเนี่ยก็ทำได้แต่ว่าอันตราย
มันอันตราย
ที่เราจะทำอย่างเงี้ย
ต้องไปตรงไหนวะ
ทำผีเสื้อใช่ปะ ให้นางฟ้า
เตือนเตือน
ถอยแล้วเย็นด้วยนะประเด็นอ่ะโอ๊ย
โอ้ยเย็นมือ เย่ เย่ อุ้ย <laughs> เย็น ผมคิดว่าถึงเวลาสมควรที่จะกลับแล้วนะครับเอาจริงๆถ้ามา galayuzawa ผมว่าต้องเล่นสกีนะถ้าไม่เล่นสกีคือไม่มีอะไรทำเลยก็ได้แค่แบบเล่นหิมะทั่วไป โอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันครับ ครั้งนี้เรา professional แล้ว โอ้ ไม่ชอบตอนลงเลย โอ้ โอ้ ขึ้นก็ว่าน่ากลัวแล้วนะ ลงคือโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ยโอเคแต่ก็ไม่มีอะไรนะครับคนเราอย่าไปกลัวในสิ่งที่เราจินตนาการเองนะฮะถ้าไม่ได้เล่นสกีผมว่าไม่ไม่ work เนี่ยตอนแรกอยู่ข้างบนคือยังไม่หนาวนะแต่พอแบบตัดสินใจว่าจะไม่ใส่ถุงมืออย่างเงี้ยปรากฏว่าหนาวเลยครับผมแต่วิวสวยนะสวยมากจริงๆแค่ขึ้นมาดูวิวข้างบนก็คุ้มแล้วเนาะเออที่สำคัญผมว่าใครที่คิดว่าแบบอ๋อฉันท้องเสียบ่อยหรืออะไรยังไงเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าขึ้นมาตรง The Bell of Love นะเพราะว่าเอ่อห้องน้ำมัน ห้องน้ำเพี้ยมาก ขากลับ galayuzawa นะครับก็ต้องรอประตูเปิดก่อนที่รถไฟจะมาสิบห้านาทีเนาะ รถเที่ยวต่อไปที่เราจะไปก็คือบ่ายสองยี่สิบสี่เอ้ยบ่ายสองยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นอีกสามนาทีประตูจะเปิด จริงๆเรามีจอง reserve seat ไว้แล้วแหละแต่ว่าเราจองเที่ยวห้าโมงเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า มันไม่มีอะไรจะทำ <laughs> เย่ประตูเปิดแล้วไปกันเถอะ ไป เรามาลุ้นกันนะว่าเราจะเหลือที่นั่งไหม อ้าวรถไฟมาแล้ว นั่งเบอร์สามกัน ชวโอเคหลังจากที่เราเดินทางกลับจาก galayuzawa นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่เราจะไปต่อที่ไหนนะวัดอาซากุสะใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าวัดอาซากุสะมันปิดห้าโมงแต่ว่าห้าโมงก็คือเป็นส่วนด้านในเนาะคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดู ส่วนที่เป็นด้านนอกก่อนแล้วกันว่าจะมีอะไรหลงเหลือให้เราเดินไปสำรวจกันบ้างไป เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่เราเดินเล่นในโตเกียวนะครับก็คือเมืองเขาน่ารักมากใช่ถนนหนทางต่างๆเนาะก็น่าสนใจ ทุกอย่างมันเป็นระเบียบ โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่ซอยถนนคนเดินของวัดอาซากุสะนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า เพราะว่าวัดปิดห้าโมง แต่ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเราลองเดินดูแล้วกันนะว่าข้างในเนี้ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง ปีก่อนที่เรามาเราไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเลย ไม่ได้ถ่ายวิดีโอด้วย เดี๋ยวปีนี้เราจัดเต็มเลยครับผม ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งความรู้สึกเป็นไง
หนาว
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเขย่าเซียมซีกันนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะหยอดเหรียญ ลงรูนี้ ก็คือหนึ่งร้อยเยน เสร็จแล้วเราก็จะขยำ เป็นตัวเซียมซี อธิษฐานก่อน ได้เป็นเบอร์เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด
เฮ้ย Bad Fortune ว่ะ
เมื่อกี้นี้นะคะ เราเสี่ยงเซียมซีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ใบที่ไม่ดีเลยเป็น Bad Fortune ก็คือหลังจากที่เราได้ใบนี้แล้วนะคะ เราสามารถเอามาผูกไว้ตรงนี้ได้เลย อืม อืม ขอให้สิ่งไม่ดีอยู่ที่นี่ เสร็จแล้ว
โอ้โห เมื่อกี้ผมลองเสี่ยงดวงเนาะ เมื่อกี้ตัวแรกเลยนะ Bad Fortune ใช่ปะ
ใช่
เขาได้เบอร์แปด Best Fortune
เฮ้ย
เดี๋ยวนะขออ่านความหมายไว้ก่อน อืม ใบนี้ดีมากครับ
มันเป็นยังไงคะ
Best Fortune
ไหนแปลหน่อย
ก็คือคำอธิษฐานของคุณ ถ้า อธิษฐานก็จะเป็นจริง ส่วนใครที่ป่วยก็จะหาย อะไรที่หายไปก็จะเจอ คนที่เรารออยู่ก็จะเจอ ก็จะมาหาเรา ถ้าเรา ทำบ้าน หรือต่อเติมบ้าน หรือทำอะไรสักอย่างมันก็จะดีไปหมดเลย ชีวิตแต่งงานก็จะดีมาก อันสุดท้ายนี่เยี่ยมเลย ไปครับ เดี๋ยวเรามาหาร้านข้าวกินกัน ไป
สามร้อยห้าสิบเยนเหรอไม่ใช่ดิ
แปดร้อย ก็บอกบวกร้อยหนึ่ง
โอเค งั้นได้ละ
spicy มิโซะ
อืม เอาไหม หรือจะเอา dipping
ไม่เอาไม่ชอบกินแบบนั้นฉันชอบซดน้ำชื่อ
เอาซุปไข่ปะล่ะ
ไม่เอาจะกินเป็นน้ำอยู่แล้วอ่ะ
โอ้
อือฮึ
ไอ
ไอ ใช่
อันนี้ของเราใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ถ้าไม่ได้สั่ง
ใช่ใช่
ชิบหายแล้วดีนะสั่งมาชุดเดียว นี่แหละ
ชิมชิม
เบิ่มเบิ่มคิดว่ากินหมดปะ
หมด เพราะว่าวันนี้กินข้าวน้อย กินข้าวปั้นไปอันเดียวเอง
นี่คือข้าวมื้อแรก
อืม
first meal อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูนะคะนี่เกะกะ
กินอิ่มเรียบร้อยนะครับ ก็ ก็ทานข้าวที่ร้านคล้ายๆเป็นเหมือนร้านอาหาร อาหารตามสั่งของญี่ปุ่นนะ ราคาก็โอเคน่ารักอร่อยด้วย ได้เยอะแล้วก็อิ่มมากๆ หมดไปแค่พันหกร้อยสิบเยนเอง กินสองคน
เออมัชชาวัน Yeah มัชชา
โอ้ ลมแรง